อย่าบ่ได้เบิดเสียงไป
น้องอุ๋งอิ๋งตีดราม่าแตก ช่วงวันสองวันมานี้ดราม่าแบบโหเยอะโคตร ดูช่องไหนก็มีแต่ดราม่า ทั้งการแชร์โพสต์ของพ่อโจ แชร์โพสต์ของแม่นุชของเพจเพจหนึ่งนะดราม่าเรื่องใครมาก่อนใครไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่เปรียบเทียบนะครับ ก็เลย มีประเด็นทำให้ FC เครียดตามไปดูคลิปนี้แล้ว น้องอิงตีดราม่าแตกกระจาย <laughs> เอาตีอะไรตามไปดูครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องนะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เล่าดราม่านิดนึงดราม่าเนี่ยมันเกิดจากเรื่องไม่ใช่เรื่องเลยนะ เรื่องแบบไม่ใช่เรื่องแค่เข็มกลัดแทงน้องที่ข้างพุงน้องแล้วน้องเจ็บมาก แล้วก็หันไปมองซ้ายขวาไม่มีคนมาช่วย แล้วก็มียูทูบเบอร์เอาไปลงข่าวเรื่องว่าคนไม่มีน้ำใจนะ สุดท้ายเขาเรียกทำไปทำมาสามวาสองศอกไปจบที่ไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่เนี่ยแหละดราม่าแต่โอ้โหน้องหญิงตีแตกเลย ตีแตกอะไร ตีแตกอันแรกที่เอาลุงเอามาลงนะ ตีแตกแรก น้องอิง แม่หน่อยนะครับเล่าถึงเหตุการณ์น้องอิงตอนเด็ก ว่าตอนเล็กๆอ่ะน้องอิงเนี่ยท้องผูกนะครับ เนื่องจากแม่หน่อยเปลี่ยนนมทำให้น้องถ่ายไม่ออกอึหน้าดูไม่ได้เลยหน้าจนเจ็บอ่ะอึจนเจ็บเลยน้องอิงก็เล่าว่าตัวเองไปถ่ายมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะเล่าต่อหน้าแม่นะไปถ่ายมาเมื่อสักครู่เนี่ยถ่ายไม่ออกเบ่งจนหน้าเขียวหมดเลย <laughs> แม่หน่อยก็เลยเล่าย้อนไปในอดีตทำให้น้องอิงเนี่ยโอ้โหหัวเราะไม่หยุดอะ2-3 นาทีนะครับ เดี๋ยวดูคลิปดีกว่านี่แหละ น้องอิงตีดราม่าแตกอันนี้เรื่องที่หนึ่ง <laughs> ดูคลิปครับ
ที่ไม่ออกเก่ง
เปลี่ยนนมขึ้นมาแล้วที่มันเบ่งหน้าแดง โอ้ย ตาย โอ้ย เอา ตายดีๆ เอาก็เป็นแนวนั้น เอาก็เป็นแนวนั้น เอา ฮึบ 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 เอา บ่เซาตินี่ เอา เอาหัวเอ็กเจ้าของ
คลิปนี้เป็นไง หายดราม่าแล้วยิ้มหวานยิ้มแป้นเลยทีท่า <laughs> เรื่องที่สองที่น้องอิ๋งตีดราม่าแตกอีกเรื่องหนึ่ง คลิปนี้ น้องอิ๋งนะครับ ไอพ่อกรรชัยถ่าย น้องอิ๋งกับ แม่หน่อยกำลังกินข้าวอยู่ แม่หน่อยก็เปิด โทรศัพท์ไปเห็น ดำดงคลิปดำดงด้วย แม่หน่อยก็เลยล้อ <coughs> ทำเสียงเหมือนดำดงแล้วให้อุ๋งอิ๋งทำนะครับ พอทำไปได้สักพักหนึ่งเข้าที่เข้าทางก็หัวเราะกัน นะดราม่าถ้ามาดูคลิปแบบนี้มันจะหายไปหมดเลย <laughs> แล้วเราจะมีความสุขลุงถึงได้บอกว่า น้องอิงตีดราม่าแตก อันนี้มาดูคลิปที่สองแล้วกันที่น้องอิงตีดราม่าทำให้แตกทำให้เรามีความสุขลืมดราม่าไปเลย ดูคลิปครับ
โอ๊ย บ่ได้ บ่ได้ครับ เสียงบ่ได้ อารมณ์บ่ได้ อารมณ์ไม่ถึงขนาดนี้บ่ล่ะ คนเบิ่งเขาว่าอารมณ์ไม่ถึง เออ ได้ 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 เอา คือแล้ว คือแล้ว เออ พอเราแล้วเด้อ พอเราให้เลย หนูจะบ้าอยู่แล้วอ่ะ จะว่าแม่หน่อยผ่านเด้อ
ขอของมาเถอะ
เออ แม่หน่อย
ขอมาเถอะ ไม่ว่าอะไรเลยสักนิดน่ะ ไม่ว่าอะไร หนูสบายดี
แม่หน่อยผ่านเด้อ
สบายดี ไหวเหรอ ไหวเหรอ มานะ
บ่ได้เลย เต็ม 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 โอ้ เต้นลูก ไปเดียว มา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  โอ้ยสองแม่ลูกจะได้
เอาไปไม่เหมือน
เอารถตูดไปเสร็จ พาไปอุบล พาไปที่มหาโพธิ์เลย ที่มหาโพธิ์เนี่ย ยาคนเขากิน ยาตัวนั้นเขากินก่อนข่าวได้ เราไปกินยาก็ได้กินข่าว เอา ก็ต้องกินยาก่อนกินข่าวไปเอายาก่อน เอาลูกสิ พอดีอยู่ไกลอุบลอยู่บ่นี่
เป็นไงล่ะดราม่าก็ดราม่าเหอะมาเจอคลิปน้องแบบเนี้ย <laughs> สุดยอดมันเป็นความสุขของเราที่เราได้ดูนะนี่แหละที่เราดูอุ้งอิงเพราะอย่างนี้นะครับคลิปที่3ที่เอามาให้ชมนะครับน้องอุ๋งอิ๋งตีดราม่าแตกล่าสุดเลย พ่อเอกถ่ายนะครับช่องพ่อเอกช่องพ่อแม่น้องอิงถ่าย น้องอิง แกงไม่หน่อยโดยทำ จะไปลงในช่องตอตอนะถ่ายคลิปไม่หน่อยถ่ายไปเห็นคลิปไม่หน่อยไปหัวเราะ <laughs> ชอบใจหัวเราะแล้วหัวเราะอีกหัวเราะแทบไม่หยุดนะเหนื่อยมากอะนะ ความสุขเราเนี่ยทำให้เรา ประทับใจนะน้องหญิงตีดราม่าแตกเอาดูคลิปดีกว่า
ของแม่หญิงครับ
คิดว่าจะรอด
สลัด ลดความอ้วน
<laughs>
ซุปกับเลือดหมูก็จะใส่เลย
หัว
อันจ้อไปดูนะ อันจ้อไปดู นะ นี่อันจ้อไป อันจ้อไปดูก่อน อันจ้อไปดูก่อน
จ้องได้ก็เบิ่ง เว้ย ทางที่ดีนะพี่ เฮ็ดที่ดี
เอาลงเนี่ย เอาลง
เอาไหม
ดราม่าก็ดราม่าเหอะจะมาเจอความรักความสนุกสนานเฮฮาแบบนี้ก็ทำให้เรามีความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง ใครเห็นด้วยเม้นมา น้องอิงตีดราม่าแตกกระจาย <laughs> สุดท้าย รักลูก เราก็รักพ่อ รักองค์กรของพ่อ มันก็เป็นธรรมดา เพราะว่ามันเกื้อหนุนเกื้อกูลกันเนาะ ก็ฝาก FC ทั้งหลายที่ รักลูกสาวนะครับ ก็ อันไหนปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะ สนุกสนานไปกับคลิปดูให้มันมีความสุขดีกว่า ไอ้ไหนวางได้ก็วาง วางไม่ได้ก็ดูเอาเฉพาะส่วนที่เราชอบ ไอ้ที่ไม่ชอบก็ปัดทิ้งไป มันอยู่ที่เราเป็นคนตัดสิน ใครบังคับเราปัดเราดูไม่ได้เนาะ ใครเห็นด้วยเม้นมา เอ้า ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย แล้วก็มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญคลิปนี้แค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย